ขออนุญาตตามติดชีวิต1วันของชีวิตพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีรายได้เดือนละ
เดือนละ2 ล้านครับ2 ล้านครับ
เล่นเกมและให้แฟนตอบแชทคือ
ถ้าผมไม่หาลูกค้าให้เขาก็ไม่ตอบลูกค้าไม่ได้
อ๋อ
อืม ขายประมาณวันละ40-60ออเดอร์ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วครับทำอยู่
ทำได้อยู่แล้วทำอยู่
ทำอยู่
ใช่ครับผม
โอ้คนก็บอกว่าจริงเหรอเจ้าลูกค้าจากไหน 40-60 ออเดอร์อะไรเงี้ย
หลักๆก็เป็นการที่ขยันโพสต์ในหน้าเพจยิง ad
จะขายวันละ60กล่องเนี่ยต้องคุยกับลูกค้าวันหนึ่งประมาณกี่คน
วันละ30-40คนค่ะ
2 ล้านแล้ว
วันนี้ขายได้80,000ครับผม
วันนี้ขายได้ 80,000 อ๋อหลังจากคีย์แล้วเป็น 2 ล้านถือว่าเยอะสุดในการขายเจสซี่มัมเลยปะ
ใช่ครับ ใช่เรียบร้อย เยอะสุดเลยครับแล้วก็วันนี้28นะครับยังเหลืออีกตั้ง2 วัน
ขอแสดงความดีใจด้วย
เป้าหมายส่วนตัวก็คืออาจจะมีแต่งงาน
โอ้โห
แล้ว
อะไรต่อ
อยากได้แบบซื้อรถเพื่อแบบอำนวยความสะดวกของเราทั้งคู่มีบ้านเพื่อแบบไม่ต้องเช่าเขาอยู่หลักๆก็ปีนี้มีแค่นี้ครับ
ครับ เรียงอะไรเป็นสำคัญสูงสุดก่อน
ก็ต้องแต่งงานกันสิครับ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้อยู่ที่ซอย 20 มิถุนาครับมาเรียนรู้กันครับว่าคนที่เขาขายของออนไลน์เนี่ยและมีรายได้เดือนละประมาณ2 ล้านเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันแบบไหนวันนี้ครับมาเจอกับคุณมอสครับที่เราเพิ่งสัมภาษณ์เขาเมื่อตุลาเขาบอกไว้ว่าตอนนี้เขาเพิ่งลาออกจากงานฮะมาขายของออนไลน์เต็มเวลาเห็นเขาบอกว่าทำงานกัน2คนกับแฟนและกำลังจะแต่งงาน มานี่เหรอ มาเข้ามาพี่มอสสวัสดีครับพระเอกของเราพระเอกของเรา
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
นี่
สวัสดีครับ
เขาเคยไปเยี่ยมที่พีหน้าของเรา
ใช่ครับ
วันนั้นเดือนตุลา
ใช่
วันนั้นยังเป็นพนักงานประจำอยู่
ถูกต้องนะครับ
วันนี้
ผมลาออกแล้วครับ
เพราะว่า
รายได้ที่ทำมันมากแล้วครับ ครับผม
บอกเพื่อนๆเลยว่าวันนี้จะขออนุญาตนะฮะลูกพี่ของเรานะฮะคุณมอสบอกว่ามาเรียนรู้ตามติดว่าคนที่เขาขายของออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยเกือบ2
ครับผม
ล้านต่อเดือนทำได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ครับทำกี่คนนะ
ทำมา2 คนครับ
ขอเรียนรู้ทั้งวันเลยนะว่าทำยังไงตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ
ได้เลยครับ ครับตามไปดูเลยครับ
อ่ะตามสบายนะตามสบายนะเรา
ครับผม เออพี่อะตามสบายครับ
ถือว่ามีเอา
ครับผม
นี่แฟนเขา น้องนิ้งสวัสดีครับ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 น้องนิ้งอายุเท่าไหร่
พี่ก้องสวัสดีค่ะ 26ค่ะ
คบกันมากี่เดือน
คบกันมา3 ปี
วันนี้ทั้งน้องนิ้งแล้วก็พี่มอสขออนุญาตตามติดชีวิต1วันของชีวิตพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ได้
ที่
ครับผม
ค่ะ
มีรายได้เดือนละ
เดือนละ2 ล้านครับครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่28ครับ
วันนี้วันที่28 เช้าหน่อยวันนี้เท่าไหร่แล้ว
ครับ ใช่ครับ 1.9 ล้านแล้วครับ
1.9 ล้าน อีกไม่กี่
ครับผม
ล้านเก้า
ชั่วโมงอาจคิดว่าทะลุไหม2 ล้าน
ผมว่าเกินแล้วนะ
โอ้โห พาดูบ้านหน่อยพาดูบ้านหน่อย
ค่ะ
ครับ
อยู่มากี่เดือนกี่ปีแล้ว
ตุลาค่ะ
ครับผม
ตุลา
ใช่เดือนตุลาเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องขยับขยายค่ะแต่ก่อนอยู่คอนโดห้องเล็กๆแล้วก็สต็อกก็เก็บไม่พอแล้วไหนจะแพ็คของอีก
เฮ้ยจริงๆ2 ล้านแม่งเยอะนะเว้ย
ครับ
2 ล้านที่ผมเคยดูในโซเชียลอ่ะต้องอยู่แบบ แบบคอนโดใหญ่ๆสูงๆขับรถสปอร์ตถือกระเป๋าแพงๆไม่ใช่หรอ
2 ล้านนี่แค่ยอดขายค่ะ
กำไร
ใช่กำไรจริงๆ
ก็หลักแสนเอง
หลักแสน
เยอะอยู่ดีเยอะอยู่ดีเยอะอยู่ดีอ่ะไปพาเที่ยวบ้านหน่อยตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร
อันนี้คือ
มุมทำงาน
มุมทำงานของผมครับเอาไว้สำหรับ monitor ad ทุกอย่างครับเล่นเกมเป็นหลักด้วย
มอสลาออกมาเล่นเกม
ใช่
เอ้านี่ทำอะไร
ตอบแชทค่ะ
อ๋อ
ก็ลูกค้าก็จะเข้าบอร์ดก็ตอบแทนอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องดูตลอด เพราะว่าสินค้าที่ขายทางเจสซี่มัมเขา set bot มาให้ค่ะพอลูกค้าสั่งมาปุ๊บลูกค้ากดโอน แล้วก็บอร์ดก็จะรับยอดให้เราเลย แต่เราก็ต้องมาเก็บยอดเดี๋ยวตกหล่น
เล่นเกมและให้แฟนตอบแชท
ถ้าผมไม่หาลูกค้าให้เขาก็ไม่ตอบลูกค้าไม่ได้
อ๋อตรงนี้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 
ตรงนี้มุมสต็อกค่ะ ที่เห็นในชั้นเนี่ยไปไวมาก เนื่องด้วยที่เราอ่ะก็ไม่ได้มีทุนเยอะค่ะ ก็เลยต้องสั่งของมา 3 วันขายหมด แล้วก็เอาเงินทุนไปสั่งของอีก 3 วัน
อ๋อทำเป็นรอบๆ
ใช่ทำเป็นรอบๆค่ะ
รอบละ3วันรอบละ3วันเพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวของเงินให้เร็วที่สุด
ใช่
ต้องครับ
3วันสั่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ
150,000
150,000
แต่ว่าผมเริ่มขยายจนตอนนี้เป็น300,000แล้วครับ
หมายถึงรอบละ300,000
ใช่ครับผม
รอบละ300,000ก็ขยายเป็น 7 วัน จากที่เมื่อก่อนเราทีละ 3 วัน
อยากมียอดขาย 2 ล้านบาท
ครับ
ใช่ไหมก็ต้องขายวีคละประมาณ 250,000 ก็ต้องขายวันละประมาณ 60,000 เพราะฉะนั้นต่อวันต้องขายเท่าไหร่
60 ออเดอร์ค่ะ
60 ออเดอร์
ใช่
60 ออเดอร์กล่องละกี่บาทอะ
890 ครับผม
890 บาท
แต่ลูกค้าครับเขาสั่งมากกว่า1กล่อง
ขายประมาณวันละ 40-60 ออเดอร์ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วครับ
ทำได้
อยู่
ทำอยู่
ใช่ครับผม
เอาเผื่อคนเขาบอกว่าจริงเหรอเจ้าลูกค้าจากไหน 40-60 ออเดอร์อะไรเงี้ย
หลักๆก็เป็นการที่ขยันโพสต์ในหน้าเพจยิง ad
จะขายวันละ 60 กล่องเนี่ยต้องคุยกับลูกค้าวันนึงประมาณกี่คน
วันละ 30-40 คนค่ะ
30-40 คนอ่ะตั้งแต่เช้าเลยคุณมอสตื่นกี่โมง
ผมตื่นเที่ยงครับ
น้องนิ้งตื่นกี่โมงครับ
ตื่น6 โมงค่ะ ใน part ของนิ้งจะดูในการตอบแชทลูกค้าค่ะพี่ก้อง
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะเข้ามาดูว่า auto bot ตอบอะไรไว้บ้าง ลูกค้าสั่งอะไรบ้าง แล้วก็ต้องมาไล่เก็บออเดอร์ เดี๋ยวมันจะมีการตกหล่นถ้าเราไม่เก็บค่ะ
คือคุณชายเขายิง ad ทิ้งเอาไว้
ใช่
เขาเลยมีโอกาสตอนกลางคืน
ใช่
เราก็มาตามเก็บคนทักเข้ามา
ค่ะ
ทักเข้ามามี2แบบก็คือจะไปซื้อ auto เลยก็ได้
ใช่
หรือว่าจะใช้บอทตอบให้ก่อน
ครับพี่ก้องครับ
หลับตานึกภาพนะฮะเจ้าของธุรกิจเดือนละ2 ล้านเขาอยู่กันยังไงนี่เช่าเดือนละ 16,000อ๋อนี่ห้องนอน
ใช่ครับผม
อ๋อนี่มันอยู่กี่เดือนแล้วนะ
อยู่มาประมาณ 5-6 เดือน
5-6 เดือน
ใช่ครับผม
ตอบแทบ
ใช่
ใช่
แล้วก็ตอบนี่ไปเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เที่ยงแล้วพวกเรา
ครับผม
อ่ะไงต่อ ตามมาตามมาตามมาเที่ยงกันแล้วนะเที่ยงกันแล้วนะ ไม่กินข้าวอ่ะ
ยังครับยังไม่ถึงเวลากินครับ
ยังค่ะ
เฮ้ยยังไงต่อครับ
โดยผมเริ่มต้นคือผมก็ต้องมา book งานเพื่อให้ขนส่งครับมารับครับผม
อ่ะตรงนี้เหรอ
บุ๊กให้ดูเลย
อ่ะแล้วคุณนิ้งทำอะไรครับ
ก็ตอบแชทเหมือนเดิม
อ่ะไปตอบแชทไปแชทตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ส่วนมากก็จะนอนตรงเนี้ยค่ะ
อ่ะ อ่ะพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
ลงออเดอร์เพื่อให้ขนส่งมารับครับผมนิ้งทำงานมานิ้งก็จะโน้ตใส่ไลน์ให้ผมมาลงในระบบต่ออีกรอบหนึ่งครับผม
อ๋อคือออเดอร์มานิ้งก็จะบอกว่าชื่อปลายทางผู้รับส่ง
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วพี่ก็เอานี้มาคีย์
ใช่
อ่ะคีย์ไง
book ไปเรื่อยๆจนครบล่าสุดครับแล้วก็
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยไอ้ลัคกี้
ลัคกี้คือชื่อบริษัทผมครับชื่อผู้ส่ง
นี่ เขามีแบบโค้ดกับว่านี่ด้วยนะลัคกี้ go to 10 ล้านแอบเห็นนะอ่ะอันนี้ book ขนส่งแล้วแล้วเขาจะมารับกี่โมงครับ
ครับผม ประมาณบ่ายสองครึ่งครับผมลงไปหมดแล้วใช่ไหมครับผมก็ปริ้นออกมาครับปริ้นออเดอร์
อ่ะ นี่ยอด2 ล้านทำกันอยู่แค่2 คน
ใช่ครับทำทั้งสองคน
ทุกอย่างใช้ระบบ
แมนนวล
ที่เขามีมาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ่ะ
นี่คือยอดขายครับ
นี่
ของเดือนนี้ครับ 1,930,000แล้ว
อ๋อนี่เป็น dashboard
ใช่ครับ
1,930,000
อันนี้ยังไม่รวมรอบวันนี้นะคะเพราะเราจะลงตอนเย็น
โอ้โห น่าอิจฉาและน่าหมั่นไส้ แล้วนิ้งก็ตอบไปเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เธอทำอะไรมาก่อนอ่ะทำไมเธอถึงอึดในการตอบได้ขนาดนี้
นิ้งเคยทำงานเป็นแอดมินค่ะ
เออ
ตอบแชทช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
อ๋อหมายถึงว่ารับจ้างตอบแชท
ใช่ค่ะรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่นค่ะพี่ก้อง
ประมาณเดือนเท่าไหร่อะคะ
ประมาณเดือนละ15,000 บาทค่ะ
ตั้งแต่เรียนคือเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คือฝึก skill การตอบมาแล้ว
ใช่
ไอ้
<laughs> มันเป็นสิ่งที่เราถนัดและรู้สึกว่ามันเหมือนจุดแข็งของเราค่ะตอบแชทตามลูกค้าวิเคราะห์ลักษณะของลูกค้าค่ะ
บ่ายสองแล้ว
ไปสองแล้ว
เดี๋ยวเขามารับ
เดี๋ยวคนส่งจะมารับครับผม
ถึงเวลาเล่นเกมครับ
ยังไม่เล่นต้องทำงานให้เสร็จก่อนก็คือแจ้งเลขให้ลูกค้าครับเลข
ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
tracking ให้ลูกค้า
อ่ะไปไป2 ล้านแล้ว
วันนี้ขายได้80,000ครับผม
วันนี้ขายได้ 80,000
ใช่ครับ
อ๋อหลังจากคีย์แล้วเป็น2 ล้านถือว่าเยอะสุดในการขายเจสซี่มัมเลยป่ะ
ใช่เรียบร้อยครับ เยอะสุดเลยครับแล้วก็วันนี้28นะครับยังเหลือตั้ง2 วัน
ขอแสดงความยินดีใจด้วย ทุกอย่างมันดูแบบว่าสวยงามมันมีช่วงแบบไม่มีลูกค้าไหมแล้วเราทำไง
มีค่ะมีช่วงที่ยอดนิ่งๆช่วงแรกอะเราเงียบไปนะเราก็ไม่ได้ไปปรึกษาอะไรใครเฉยๆอะประมาณ3วันยอดนิ่ง
นิ่งๆก็คือไม่ได้ขายออกเลย
ๆก็ออกค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะ
ไม่ได้หวือหวาไม่ได้วันละ60 กล่อง
ไม่ได้หวือหวาใช่
น้อยสุดกี่กล่องน้อยสุดกี่กล่องอ๋อ
25 30น้อยสุดอะ
อ่ะไม่ได้ 3 ไม่ได้60กล่องเหลือสัก30กล่องอ่ะแล้วไงต่อยอดนิ่งๆยอดนิ่งๆ
ใช่ ทีมงานเขาทักมาละเนื่องด้วยตัวแทนของเจสซี่มัมไม่เยอะทีมงานจะรู้จักตัวแทนจริงๆเลยทุกคน
ครับ
ค่ะรู้จักทุกคนเลยคุณนิ้งเป็นยังไงบ้างครับทักมาละทักมาแทบจะทุกวันเลยนะอัปเดตหน่อยคือเป็นยังไงบ้างติดปัญหาตรงไหนมีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างนอกจากจะช่วยโทรหาลูกค้าที่ส่งออเดอร์ให้เขาก็เหมือนเสนอโอกาสให้เราเพิ่มอะค่ะมีเบอร์ลูกค้าให้ follow ไหมเดี๋ยวผมจะช่วยทำยอดตรงนี้ขึ้นมาช่วยเติมไฟตลอดเลยทุกครั้งที่หมดไฟทีมงานก็จะเข้ามาเติมไฟเรา
จริงมั้ยเนี่ยโทรให้ดูหน่อยโทรไปแกล้งโทรไปแกล้งโทรไปแกล้งเลยโทรถามอะไรดี
คนนี้ชื่อคุณวุฒิ
speaker คุณวุฒิครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะคุณวุฒิ
รับเลยเหรอ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะยินดีค่ะเห็นไหมคะตอบไวรับโทรศัพท์เลย
ยินดีเรื่องอะไรอ่ะ
ยอดขาย2 ล้านแล้ว
โอ้สุดยอดมากครับ
ค่ะก็เพราะว่าคุณวุฒิอะค่ะช่วยดัน
บอกหน่อยอยากได้3 ล้าน
<laughs> จริงๆอยู่ที่ตัวคุณนิ้งแหละครับ
เดือนหน้าอยากได้สัก3 ล้านต้องทำยังไงบ้างคะคุณวุฒิ
โอ้ยทำได้อยู่แล้วครับก็แค่เพิ่มงบแล้วก็รักษาลูกค้าเก่าแค่นั้นเองฮะ
อยากได้พนักงานเพิ่มคุณวุฒินิ้งอยากได้พนักงานใช่ค่ะคิดว่าอยากจะเพิ่มคนที่โทรติดตามลูกค้าค่ะติดตามลูกค้าซื้อซ้ำแต่เป็นของบริษัทนิ้งคุณวุฒิพอช่วยได้ไหมคะถ้านิ้งรับคนมานิ้งไม่รู้จะสแกนคนยังไง
อยากได้พนักงาน ครับ ให้ผมช่วยซูมสัมภาษณ์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ฮะ
อยากซื้อบ้าน
อยากซื้อบ้านค่ะคุณวุฒิ
รายได้ขนาดนี้เก็บเงินแป๊บเดียว <laughs> แต่ว่าอย่าลืมเรื่อง cash flow ของธุรกิจด้วยนะครับอย่าเอาเงินไปลงกับบ้านหมดเดี๋ยวไม่มีเงินทำธุรกิจต่อ
<laughs>
อยากแต่งงานอยากแต่ง
เดี๋ยวจะมีแผนแต่งงานนะคะคุณวุฒิ
โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะเป็นที่ปรึกษาได้ตลอดเลย
ครับ ได้ครับปรึกษาได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทรเลยนะไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนแล้วก็ถามเลยสดๆแล้วก็ตอบเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะไปเล่นเกมแล้วนะ
ค่ะพี่ก้อง
ตอบไปนะ อ่ะส่งของแล้วเลขพัสดุแล้วช่วงบ่ายแล้ว
ครับผม
ถึงเวลาพักผ่อนกันยังครับ
ใช่ครับพักผ่อนแล้ว
ปกติทำอะไรครับ
กินข้าวเล่นเกม
วันนี้กินข้าวตอน3 โมง
ใช่ค่ะกินตอน3 โมง
เสร็จแล้วก็พักผ่อนแล้วเนี่ย
ใช่ครับเวลา free time ครับ
มึงทำงาน3 ชั่วโมงเองนะ
3 ชั่วโมงที่มีคุณภาพ
อ๋อโอเคได้อยู่ในบ้านของเราด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะ
เย็นแล้วผมก็จะไปออกกำลังกายครับเพราะว่าสุขภาพมันก็สำคัญประมาณ6 โมงถึง3 ทุ่มครับ
weight ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
แล้วก็ cardio
cardio ก็มีพวกคลาสเต้นแล้วก็เข้าไปร่วมเพราะว่าก็มี community ออกกำลังกาย
เหตุผลใดคะถึงมายกเวทกัน
เรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
ก็คือตอนทำงานออฟฟิศอ่ะก็แบบออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนั้นอ่ะออกกำลังกายอาการพวกนั้นก็คือค่อยๆหายไป
กลับเข้าบ้านที่กี่โมง
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มทำอะไรต่อ
ครับ ผมก็มา monitor ad เพื่อมาแก้ไขว่า ad เป็นยังไงของวันนี้ถ้าเกิดมันดีทำซ้ำไปเรื่อยๆหรือเปิดใหม่ test ad เพื่อหาลูกค้ามาให้นิ้งตอบในวันถัดไปแล้วทำ ad
ยิงแอดประมาณกี่บาทต่อเดือนนะ
400,000บวกบวก
ก็ประมาณ 20% ของยอดขาย
ครับผม ครับ
ที่เกิดขึ้น
ครับ
และเราเรียนวิชายิง ad จากไหนเจสซี่มัมสอนปะ
จะสมัมสอนครับมีคอร์สอยู่ครับผม
มีคอร์สให้เรียนแล้วก็มีที่ปรึกษาส่วนตัวซึ่งถามได้ทุกวันสงสัยอะไรก็แคปถาม
คีย์เหรอ อ๋อแล้วถามอะไรเขาอะ
ถามครับเรื่องยิง ad ยังไงแบบนี้ดีไหมหรือควร monitor ad ประมาณไหน
ถึงกี่โมง
4 ทุ่ม
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็ free time เล่นเกมกับเพื่อนยาว
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ๆชีวิต
ส่วนนิ้งก็ดู Netflix ฟังเพลงเล่นกับแมว
โอ้ โอ้ยตายละตายละ
ถึงประมาณบางวันก็ตี 1บางวันก็ตี 2
รายได้เท่าไหร่นะ
ได้ยอด2 ล้านต่อเดือนครับ
กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ตีว่าประมาณ 20% นะครับผม
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจนะธุรกิจได้อยู่ที่บ้าน
ใช่ ใช่ครับ
ทำสองคน
ขายมา1 ปี 1 เดือนค่ะเดือนนี้เป็น ปีใหม่ใช่ไหมเราเริ่มตั้งแต่มกราปีที่แล้ว
ครับ
เริ่มต้นด้วยที่ยอด120,000ตอนนั้นนิ้งก็ยังมีงานทำพี่มาก็ยังทำงานประจำอยู่
ครับ
ค่ะกำไรก็ยังไม่เท่าไหร่อะแต่มันก็เห็นว่ามีกำไรทุกเดือน
ครับ
มันก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเดือนมีนามันเป็นจุดเปลี่ยนของเราเลยคือเจสซี่มัมเขาก็ทักมาว่า เขามีบริการโทร upsell ค่ะเหมือนโทร
ครับ
มีเจ้าหน้าที่โทรไปแนะนำลูกค้าแล้วก็โทรขายเพิ่มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้ยอดโตขึ้นจาก 100,000 เป็น 300,000 เราก็เลยมองเห็นลู่ทางแล้วว่ามันมีโอกาสไปต่อได้นี่นะถ้าพี่มอส scale ad หรือหา user มาพอเราหาลูกค้าได้มาก tele ก็มีสิทธิ์ up ได้มากขึ้นจากจำนวนลูกค้าค่ะหลังจากนั้นก็เหมือนรู้ช่องทางแล้วว่าต้องทำยังไงเริ่มกล้าเพิ่มงบแล้วค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อก็เหมือนทำธุรกิจก็คือขยายธุรกิจออกมาจากเริ่มต้นลงทุนกี่บาทนะครั้งแรก
ใช่
หมื่นกว่าบาท 14,000
ตอนสมัยที่นิ้งทำ 13,600ค่ะ
ครั้งแรก10,000 กว่าบาทอ่ะจนมาเป็นยอดขาย2
ใช่
ล้านกว่าตรงเนี้ย
ใช่
มันเหลือเงินเนี่ยเงินที่เหลือไปทำอะไรบ้าง
ปีที่แล้วอ่ะเงินที่เหลือได้ใช้หนี้ค่ะใช้หนี้ให้ที่บ้านนี้ค่ะส่วนปีนี้เป็นปีที่คิดว่าจะเก็บเงินเพื่อจะสเกลธุรกิจ
หนี้ที่บ้านเท่าไหร่
ค่ะ 700,000เกือบ 700,000ได้ค่ะ
700,000 ใช้หมดยัง
หมดแล้วค่ะเรียบร้อย
แล้ว
<laughs> ปิดไปสิ้นปีที่แล้วดีใจมากเลย ปีนี้คุยกันไว้ว่าจะสเกลเพราะว่าปีที่แล้วอะจากยอดที่พี่ก้องเห็นอะเราไม่ได้เพิ่มเพจไม่ได้สเกลที่จะเพิ่มงบมากกว่านี้ค่ะ
เออ
ไม่ได้ปรับ rate ในการสต็อกสินค้าปีนี้คิดว่าจะเก็บเงินเพื่อที่จะสเกลธุรกิจทำให้ต้นทุนสินค้าถูกลง
เออ
ถ้าในธุรกิจก็พยายามกดต้นทุนให้ต่ำลงที่สุดเป้าหมายส่วนตัวก็คืออาจจะมี แต่งงาน
โอ้โห
เรา
อะไรต่อ
จะได้แบบซื้อรถเพื่อแบบอำนวยความสะดวกของเราทั้งคู่มีบ้านเพื่อแบบไม่ต้องเช่าเขาอยู่หลักๆก็ปีนี้มีแค่นี้ครับ
ครับ เรียงอะไรเป็นสำคัญสูงสุดก่อน
ก็ต้องแต่งงานก่อนสิครับ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าระบบข้างหลังของเจสซี่มัมเขาคงทำทุกอย่างมาเพื่อให้ สมาชิกทำงานง่ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นหน้าใหม่ๆครับทำแบรนด์เขาก็มี support ในหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นฝากส่งเราไม่ต้องไปส่งที่ขนส่งเองไม่ต้องมาแพ็คเอง
ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนตรง
ประหยัดเวลา
ครับก็คือ
นั้น
skill ในการคือหาลูกค้า
ครับ
ดูแลลูกค้าให้ได้แล้วก็ทำหลังบ้านให้เขาไม่ผิดหวัง
ครับผม ใช่
ใช่ค่ะ
และสินค้าเราไม่ได้เยอะมากนั่นหมายความว่าพอละ SKU ไม่เยอะมากอ่ะมันก็คือถ้ามันเยอะขึ้นมาก็มีโอกาสยอดขายจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยเป็นเท่าตัวเป็นไปได้
แน่นอนครับผม ก็คือทำไมถึงผมตัดสินใจที่แบรนด์นี้ ก็คือแบรนด์เนี้ยเขาไม่ให้รับตัวแทนต่อกันเลยแบรนด์อื่นๆน่ะมันต้องมีแบบพวกแม่ทีมอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับที่แบบต่อเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเสร็จแม่ทีมก็กำไรอยู่คนเดียวแบรนด์เนี้ยไม่มีเลยนะครับก็คือทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อมาสั่งตรงจากบริษัทโดยตรงเลย
จะถามธุรกิจออนไลน์ก็มีหลากหลายแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
และทุกอันก็มีคนสำเร็จเหมือนกันแต่ในฐานะที่น้องมอสและน้องนิ้งก็สำเร็จกับเจสซี่มัมเนี่ยหมายความว่างั้นพอจะรู้แล้วว่าไอ้เวลาสินค้าเนี่ยแล้วเราไม่ต้องหาตัวแทนเนี่ย
ใช่ ครับ
มันแตกต่างยังไง
แตกต่างครับก็คือถ้าเราทำเยอะขยันเยอะก็คือไม่มีใครมากินส่วนต่างกัน
ทุกบาทที่ได้เป็นไงครับกับเจสซี่มัม
ทุกบาทที่ได้ครับจากคุณแม่นะครับได้หาเราโดยตรงเลยครับผมไม่ต้องมาแบบมาโดนหักระหว่างทางถ้าเป็นธุรกิจที่แบบต่อแม่ทีมเรื่อยๆมันอาจจะโดนหักระหว่างทางถ้าเป็นธุรกิจของเจสซี่มัมครับทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้จากคุณแม่มาถึงเราโดยตรงเลยครับผม
ทุกบาทที่ได้จากการขายมาสู่เราเลย
ใช่ครับผม
ครับแล้วเวลาล่ะครับในการแบ่งถ้าแตกต่างจากมีตัวแทน
คุณแม่ เวลามีปัญหาแต่ละอย่างเราจะตอบโฟกัสได้ดีกว่าที่ต้องมาดูแลลูกทีมเพื่อให้คุณแม่เขาแบบประทับใจเราด้วย
ครับ
เราเลยแบบขายได้เยอะขึ้นถ้าเราแบ่งเวลาไปดูแลลูกทีมอีกเวลาที่เราควรโฟกัสกับคุณแม่มันก็จะน้อยลง
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกก็เห็นกันจริงๆแล้วว่าเอาเวลามาทุ่มเทในการยิง ad ให้เก่ง
ครับ
ทุ่มเทในการตอบให้ได้
ค่ะ
ดู Netflix ไปบ้างเล่นเกมไปบ้างก็ยังทำได้
ค่ะ
ส่งให้ตรงเวลาส่งเรื่อง
ใช่
ใช่
tracking ให้เขานี่คือเจสซี่มัมไม่ต้องเอาเวลาไปหาตัวแทน
ใช่
ค่ะ
เผื่อเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยชีวิตพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายได้จริงเหรอรายได้หลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ย
ครับผม
ขายเจสซี่มัมมันได้จริงหรือเปล่า
สามารถทำได้จริงค่ะ โดยเฉพาะที่ในช่วงที่เรากำลังสร้างตัว นิ้งตัดเรื่องความฟุ้งเฟ้อออกไปค่ะ เก็บกำไรมาต่อยอด สามารถทำได้จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีเวลาได้เติมเต็มตัวเองในส่วนของสุขภาพ ถ้าไม่มีเจสซี่มัมก็คงไม่ได้ไปออกกำลังกาย คงไม่ได้จ้างเทรนเนอร์
ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เลี้ยงน้องแมว นอกเหนือจากเวลาขายของคือเรายังมีเวลาให้ตัวเองถ้าสมมติเราทำงานประจำก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงทุนอะไรให้ตัวเองบ้าง
ครับ ทำงานกับแฟน2คน
ครับ
อยู่ที่เดียวกัน24ชั่วโมงเป็นเวลาปีนึงเป็นความรู้สึกมันเป็นยังไงแค่อยากรู้ว่ามันโรแมนติกขนาดไหน
ครับ มีสุขมีทุกข์มีทะเลาะกัน
เพื่อจะได้เตรียมเอาไว้นี่ภาพสวยงามไงภาพไม่สวยงามจะเจออะไร
อ่ะ ก็จะมีแบบว่า part ธุรกิจที่แบบทะเลาะกันแบบความเห็นไม่ตรงกันแต่เราก็ต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจกันตอนหลัง
ใช่เราต้องคุยกัน
มันถึงได้โตไปเรื่อย
อ๋ออันนี้ที่อาจจะเจอมีอะไรแตะกองพิษ
ก็มีบ้าง
มีค่ะมี
มีบ้าง
ทำงานอ่ะมันต้องมีผิดพลาดในส่วนของนี้ก็บางทีต้องมาแก้ไขในจุดนี้โทรประสานงานกับขนส่งว่าตีคืนกลับมานี่อาจจะเหนื่อยกับตอบลูกค้าแล้วแบบมาภาระตัวนี้อีก
อ๋อ
ก็เลยแบบมาหงุดหงิดใส่อะไรเนี่ยแล้วบางทีผมก็ไม่รู้ไงก็เลยทะเลาะกัน
อ๋อนี่
มันก็มีแบบ
เล่นเกมอยู่ได้
ใช่ใช่
ตอบเลยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
บางครั้งเวลาพูดไปเขาไม่ได้ยินเขาใส่หูฟังเล่นเกม
ที่อาจจะเจอแต่รวม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วอ่ะขอเรียนรู้หน่อยทั้งทุกข์และสุขรวมกันภาพรวมเป็นไงบ้างกับการขายเจสซี่มัม
มัน ก็ดีครับผมดูจากผลงานก็คือมันโตขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือน
ครับ
นั่นแหละครับ
ก็เหมือนอนาคตร่วมกันเนาะ
ใช่
ใช่มีเวลาเยอะขึ้นด้วย
ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่มอสและน้องนิ้งมากๆเลยนะครับที่ให้ตามติดชีวิตนะฮะตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงบอกว่าหลับเลยว่าชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีรายได้2ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับผม ครับ
มันได้เห็นความแตกต่างเลยว่าบอกว่าชีวิตพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยหลายๆอันที่เราเห็นในสื่อเนี่ยจะมีชีวิตหรูหราต้องขายไลฟ์สไตล์ต้องไปหลายๆที่อันนั้นก็เป็นวิถีหนึ่งของเขาแต่ของเราคือจริงๆเร็วๆแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับธุรกิจของเจสซี่มัมก็คือว่าเราขายของสู่คุณแม่
ครับ ใช่ครับ
เราไม่ได้ขายชีวิตเราสู่ตัวแทน
ใช่
ใช่
และเราไม่คิดจะแบบไปมีชีวิตหรูๆถ่ายภาพซื้อรถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
ให้เรามั่นคงก่อนดีกว่า
ครับ
เราอย่าทำอะไรเกินตัว
นี่เพราะเราสำคัญโฟกัสที่เรื่อง
อืม
นะแต่งงานก่อน
โอ้โห และนี่ก็คือเรื่องราวนะฮะของชีวิตพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จริงๆมีรายได้จริงๆแล้วก็เหลือจริงๆด้วยจากเจสซี่มัมครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ